ธรรมของพระเจ้านะครับผู้วินิจฉัยบทที่ 23 นะครับวันนี้หัวข้อก็คือเตรียมไว้อย่างมีเป้าหมาย นะครับพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เราจะมาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับจะ ได้รับพระพรก็แชร์กันออกไปติดตามกันมานะครับเราจะได้รับพระพรแบ่งปันพระพรให้แก่กันและกันเอเมนนะครับ นะเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่13นะครับอ่านตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อ25เลยนะเป็น เรื่องราวกำเนิดของแซมสันนะครับ คนอิสราเอลได้ทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์อีก ดังนั้นพระยาเวห์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของคนฟิลิสเตีย40 ปี มีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองโสราคนเผ่าดานชื่อมาโนอาภรรยาของเขาเป็นหมันไม่มีบุตร ทูตของพระยาเวห์มาปรากฏแก่หญิงนั้นกล่าวแก่นางว่านี่แน่เจ้าเป็นหมันไม่มีบุตรแต่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย ฉะนั้นบัดนี้จงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมาและอย่ากินของมลทินทุกอย่าง เพราะนี่แน่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายอย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขาเพราะเด็กนั้นจะเป็นนาศีแด่พระเจ้าตั้งแต่เกิด และเขาจะเริ่มช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย หญิงนั้นจึงไปบอกสามีว่าคนของพระเจ้ามาหาฉัน ลักษณะภายนอกของท่านเหมือนทูตของพระเจ้าน่ากลัวนักฉันไม่ได้ถามท่านว่ามาจากไหนและท่านก็ไม่บอกชื่อของท่านแก่ฉัน แต่ท่านบอกฉันว่า นี่แน่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายฉะนั้นอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมาอย่ากินของมลทิน ทุกอย่าง เพราะเด็กนั้นจะเป็นนาศีแด่พระเจ้าตั้งแต่เกิดจนตายแล้วมาโนอาก็วิงวอนพระยาเวห์ว่าข้าแต่องค์เจ้านายโปรดให้คนของพระเจ้าผู้ซึ่งพระองค์ทรงใช้มานั้นมาหาข้าพระองค์ทั้งสองอีก เพื่อสอนพวกข้าพระองค์ว่าควรทำอย่างไรแก่เด็กที่จะเกิดมานั้น และพระเจ้าทรงฟังเสียงของมาโนอาห์และทูตของพระเจ้ามาหาหญิงนั้นอีกเมื่อนางนั่งอยู่ในทุ่งนาแต่มาโนอาห์สามีของนางไม่ได้อยู่ด้วย หญิงนั้นก็รีบวิ่งไปบอกสามีว่านี่แน่บุรุษผู้มาหาฉันเมื่อวันก่อนนั้นได้มาปรากฏแก่ฉันอีกมาโนอาห์ก็ลุกขึ้นตามภรรยาไปเมื่อเขามาถึงบุรุษนั้นเขาจึงกล่าวว่าท่านเป็นบุรุษผู้ที่พูดกับผู้หญิงคนนี้หรือ ผู้นั้นตอบว่าเราเองมาโนอาห์จึงกล่าวว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วชีวิตของเด็กนั้นจะเป็น อย่างไร และเขาจะทำอะไร และทูตของพระยาเวห์บอกแก่มาโนอาห์ว่าทุกสิ่งที่เราได้บอกหญิงนั้น ก็ให้นางใส่ใจปฏิบัติ อย่าให้นางกินสิ่งใดๆที่ไม่ได้มาจากเถาองุ่นอย่าให้นางดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมาอย่ากินของมลทินทุกอย่างให้นางปฏิบัติตามทุกสิ่งที่เราสั่งไว้มาโนอาห์กล่าวกับทูตของพระยาเวห์ว่าขอท่านรออยู่ก่อน พวกเราจะไปเตรียมลูกแพะตัวหนึ่งให้ท่านทูตของพระยาเวห์บอกมาโนอาห์ว่าถึงเจ้าจะให้เรารอเราก็จะไม่กินอาหารของเจ้าแต่ถ้าเจ้าจะจัดเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเจ้าจงถวายแด่พระยาเวห์เพราะว่ามาโนอาห์ก็ไม่ทราบว่าท่านผู้นั้นเป็นทูตของพระยาเวห์มาโนอาห์ถามทูตของพระยาเวห์ว่าท่านชื่ออะไร เพื่อว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วเราจะได้ให้เกียรติท่านทูตของพระยาเวห์บอกเขาว่า ถามชื่อเราทำไมชื่อเราก็อัศจรรย์เกินความเข้าใจของเจ้ามาโนอาห์ก็ เอาลูกแพะกับธัญบูชามาถวายบนศิลาแห่ง แด่พระยาเวห์ผู้ทรงทำการอัศจรรย์ขณะที่มาโนอาห์และภรรยาเฝ้ามองอยู่ และเมื่อเปลวไฟจากแท่นบูชาพุ่งขึ้นในสวรรค์ทูตของพระยาเวห์ก็ขึ้นไปตามเปลวไฟแห่งแท่นบูชาขณะเมื่อมาโนอาห์และภรรยาคอยดูอยู่และพวกเขาก็ซบหน้าลงถึงดินทูตของพระยาเวห์ไม่ปรากฏแก่มาโนอาห์หรือแก่ภรรยาของเขาอีกเลยแล้วมาโนอาห์จึงทราบว่าผู้นั้นเป็นทูตของพระยาเวห์และมาโนอาห์พูดกับภรรยาของตนว่าเราคงจะตายแน่ๆเพราะเราได้เห็นพระเจ้าแต่ภรรยาบอกเขาว่าถ้าพระยาเวห์ทรง หมายจะฆ่าเราเสียพระองค์คงจะไม่รับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและธัญบูชาจากมือของเรา หรือทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดแก่เราหรือประกาศเรื่องเช่นนี้แก่เราในเวลานี้หญิงนั้นก็คลอดบุตรชายและเรียกชื่อเขาว่าแซมสัน เด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและพระยาเวห์ทรงอวยพรเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจเขาที่มหาเนดานระหว่างเมืองโสรากับเมืองเอชทาโอนนะครับนี่คือเรื่องราวกำเนิดของแซมสันที่ปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ ในตอนต้นของบทนี้ พระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่า ชนชาติอิสราเอลก็ทำบาปต่อ พระยาเวห์อีกนะแล้วก็ไปทำสิ่งที่ชั่วร้าย เมื่อพวกเขานะครับอยู่ในความสะดวกสบายนะฮะพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า มีผู้วินิจฉัยที่ดูแลแล้วก็วินิจฉัย ท่ามกลางพวกเขาในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีเรื่องราวอะไรที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นเลยเหมือนกับว่าเป็นสงบเรียบนะทุกครั้งที่มีความสงบเรียบร้อยชีวิตอยู่ดีกินดีคนมักจะหลงไปจากทางของพระองค์พี่น้องครับต้องระมัดระวังนะชีวิตที่ดีที่สุดก็คือชีวิตช่วงชีวิตที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่เราจะต้องระมัดระวังที่สุดแต่เมื่อพวกเขา ทำผิด พระเจ้าก็ให้เขาเจอกับปัญหาอุปสรรคนะพี่น้องครับ พระองค์มอบพวกเขาไว้ภายใต้การกดขี่ข่มเหงภายใต้การ ควบคุมของคนฟิลิสเตีย40 ปี 40 ปีโอ้โหพี่น้องครับยาวนานมากนะครับเราจะไม่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาครอบงำชีวิตของเรานะถ้า40 ปีนี้มันเกินครึ่งของชีวิตแล้วนะสำหรับเรา ก็คืออีกไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วพี่น้องครับเราจะรู้ตัวเมื่อถึงอายุมากแล้วแค่นั้นอย่างนั้นเหรอ เราจะ รู้ตัวเร็วกว่านั้นดีไหมครับเราไม่ต้องให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาครอบงำชีวิตของเราจนไม่สามารถที่จะแก้ได้ เนาะเราจะต้องเขาเรียกว่าเรียนรู้เร็วเรียนรู้ไวกลับตัวเร็วกลับตัวไวนะเพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตของเราเนี่ยมันหลงไปนะครับ แล้วเมื่อพวกเขาอยู่ในการ ครอบครองของฟิลิสเตียเขาก็เป็นทุกข์ พระเจ้าทรง ช่วยเหลือพวกเขาพระเจ้าทรง ประทาน ผู้หนึ่งที่จะมาช่วยเขานั่นคือแซมสันพี่น้องครับแซมสันเป็นผู้วินิจฉัยคนหนึ่งที่ถูกเตรียม ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่า พระเจ้าทรงเตรียมแซมสันตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ของมารดา เตรียมอย่างมีเป้าหมายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา นะครับ ไปพระเจ้าให้ทูตสวรรค์ของพระองค์เนี่ยมาปรากฏกับ ภรรยาของมาโนอาห์ แล้วก็บอกว่าให้เตรียมตัวนะ เธอเนี่ยเป็นหมันเธอไม่มีบุตรนะแต่เธอจะตั้งครรภ์แล้วก็จะมีบุตรชายแต่จะต้องระมัดระวังคือจะต้องไม่ดื่มเหล้าองุ่นของมึนเมาหรือของมลทินใดๆทั้งสิ้นเลย นะตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยนะ แล้วก็เมื่อเด็กออกมาก็จะไป จะให้เขาจะเป็นนาสีและใบมีดโกนเนี่ยจะถูกผมคือจะตัดผมเขาไม่ได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ ทูตของพระเจ้ามาบอกกับภรรยาของมาโนอาห์ พี่น้องครับ เราเห็นถึงสิ่งที่เป็นแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของแซมสันที่แซมสัน พระเจ้าสร้างเตรียมอย่างมีเป้าหมายเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อเรา ศึกษาถึง เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องของหญิงตั้งครรภ์ที่จะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนี่ยนะ ถ้าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยไปดื่มเหล้าไปกินอะไรของไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อลูกของเขาทันทีเลย ฉะนั้น ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่เขาจะต้องระมัดระวัง ในการกินในการอยู่ในการใช้ชีวิตเนี่ยอย่างมากเลยนะครับบางคนเนี่ยแค่ออกแรงออก กำลังเยอะเกินไปแค่เดินขึ้นบันไดก็ แท้งแล้วนะหลุดแล้วแล้วก็บางคนก็ถ้า คือในทางการแพทย์บอกว่าถ้าแม่ไป กินของมึนเมา ก็จะมีผลต่อ สุขภาพของลูก ของเด็กในครรภ์จะมีผิดกันผิดปกติได้ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากสำหรับ ผู้เป็นแม่ ก็ทำให้เราได้เห็นว่า ชีวิตหนึ่งที่จะ เกิดมานั้นพระเจ้าทรง ดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์และพระองค์ทรงมีเป้าหมายตั้งแต่ยังไม่เกิดฉะนั้นชีวิตของเราที่ ตั้งอยู่ในครรภ์แล้วก็กำลัง ถูกสร้าง ถักทอนะพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ถักทอร่างกายของเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะแต่ทีละส่วนทีละเซลล์ทีละด้านทีละอย่างอวัยวะแต่ละอวัยวะพระองค์ทรงถักทอมาอย่างดีตั้งแต่ในครรภ์ของแม่ของเราแล้วก็ พระองค์ทรงสร้างอย่างมีเป้าหมายเตรียมอย่างมีเป้าหมายฉะนั้นชีวิตของเราแต่ละคนพี่น้องครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้จากนี้ไปนะ เราถูกเตรียมตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ของเราแล้ว เอเมนไหมครับเราถูกเตรียมมาอย่างดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ฉะนั้นชีวิตของเราณเวลานี้เราจะต้อง อธิษฐานแล้วก็ถามพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเตรียมเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยเพื่ออะไร พระองค์ไม่ได้เตรียมแบบไม่มีเป้าหมายเตรียมเล่นๆเตรียมแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วก็เตรียมไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องครับแต่พระองค์ทรงเตรียมอย่างมีเป้าหมายฉะนั้นชีวิตของเราพระองค์ทรงมีเป้าหมายสำหรับเราทุกๆคนเพื่องานของพระองค์เพื่อมาอยู่ในโลกนี้ แล้วก็ที่เราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็พบนะครับ เราต้องอ่านพระธรรมของพระองค์เราก็จะได้พบว่า เป้าหมายที่พระเจ้าสร้างเราพระเจ้าเตรียมเรานั้นเพื่ออะไร ถ้าเราไม่อ่านพระคำของพระองค์ไม่อธิษฐานไม่ร้องทูลต่อพระองค์ไม่ใช้ชีวิตตามที่พระองค์เปิดเผยบอกกับเราในพระคัมภีร์ธรรมคัมภีร์ชีวิตของเราก็ไม่มีเป้าหมายชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่ ไร้ทิศทางสเปะสปะวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆวนเวียนอยู่กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง วนเวียนอยู่กับ ความทุกข์ซับซากจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่เมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์แล้วเราก็จะพบ เป้าหมายในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะเป็นไป ตามที่พระองค์ประสงค์ชีวิตของเราก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนชีวิตของเราก็จะมีความสุขพี่น้องครับเมื่อเราเดินทาง ถ้าเรา ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วิตกกังวลไม่มีความมั่นใจไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราจะไปถึง เป้าหมายที่ใช่หรือเปล่าเป้าหมายที่เราไปนั้นมันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าชีวิตของเรา การเดินทางของเราที่เรากำลังไปนั้นเส้นทางนี้ถูกแน่นอนเส้นทางนี้เรามั่นใจว่ามันจะไปถึงเป้าหมายไปถึงปลายทางเราก็จะมีความสุขเราก็จะมีความชื่นชมยินดีชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราเกิดมาแล้วก็ มีชีวิตที่ รู้เป้าหมายมีชีวิตที่รู้ว่าจะทำยังไงไปถึงเป้าหมาย เส้นทางที่เราเดินเนี่ยที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันคือเส้นทางไหนเราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตเราก็จะมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมในการใช้ชีวิตเอเมนนะครับนะพระเจ้าทรงเตรียมแซมสันตั้งแต่ครรภ์มารดาและพระองค์ทรงบอกว่าเขาจะเป็นนาสีนาสีก็คือคนที่แยกตัวออกมา ไม่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปนะครับอยู่ในมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดนั่นคือมีดโกนจะไม่ถูกผมของเขาคือหนังศีรษะของเขาคือเส้นผมจะไม่ถูกตัดจะไม่ถูกโกนแล้วก็เขาจะไม่ดื่มเหล้าองุ่นเขาจะไม่ แตะต้องศพหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมลทินบาปเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งจะคือแตะต้องไม่ได้เลยไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลยพี่น้องครับชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากแซมสันที่พระเจ้าทรง เตรียมเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเพื่อที่จะอยู่ในมาตรฐานของพระเยซูเอเมนไหมครับมาตรฐานที่สูงมาตรฐานที่ พระองค์ไม่ต้องการให้เราไป ยุ่งเกี่ยวหรือไปแตะไป อยู่ในการครอบงำของ ซาตานวิญญาณชั่วหรือของความบาปนี่พระองค์ทรงตั้ง สร้างเราตั้งแต่ในครรภ์นะแต่ในเวลานี้พี่น้องครับคนจำนวนมากเกิดมาแล้วพร้อมกับความผิดความบาปตั้งแต่สมัย มนุษย์คู่แรกที่ล้มลงในบาปแล้วก็ทำให้ มนุษย์เนี่ย ถูกครอบงำด้วยบาปแต่เราขอบพระคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงมาเพื่อปลดปล่อยเราจากอำนาจบาปเหล่านั้น จากสิ่งชั่วร้ายจาก โลกจากความมืดจากวิญญาณชั่วเรามาถึงอิสรภาพแล้วเราก็มาถึงความบริสุทธิ์โดยพระเยซูคริสต์ฉะนั้นชีวิตของเราถูกสร้างมาอย่างมีพระประสงค์ก็คือเพื่อที่เราจะมีชัยชนะเหนือบาปเหนือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเราถูกแยกออกเรา เป็นเหมือนนาสีเป็นเหมือนแซมสันที่ถูกแยกออกจากค่านิยมต่างๆที่เป็นของโลกเป็นของมนุษย์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมเราไว้ตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ พระเจ้าไม่ได้เตรียมเราไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เพื่อออกมา ทนทุกข์กับการ ครอบงำ ของความบาปของ อบายมุขของยาเสพติดการพนันของ ความโกรธความเครียดแค้น ถูกครอบงำด้วยกันเป็นศัตรูกันโอ้ยชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์แต่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อให้เราหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น พันธนาการของวิญญาณชั่วเอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็นำเราได้เห็น แล้วก็พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า พระองค์ทรงให้วิธีการ กับ คนคนหนึ่งที่ จะต้องดำเนินไปตามเป้าหมายของพระองค์ มาโนอาและภรรยาเนี่ยก็มาโนอาก็พอรู้อย่างนี้แล้วโอ้ดีใจมากเลยเฮ้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ลูกที่เกิดมาเนี่ยจะต้องมีชีวิตยังไงจะต้องเป็นไปยังไงคือวิธีการว่าจะต้องดูแลจะต้องทำยังไง เราก็อธิษฐานแล้วก็ร้องทูลต่อพระยาเวห์และพระยาเวห์ก็ตอบคำอธิษฐานทูตสวรรค์ก็มาหา เขาอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ บอกถึงวิธีการที่จะดูแลเด็ก นะครับในขณะที่เราดำเนินชีวิต หลายครั้งเราจะเผชิญกับ ความสับสนหรือ บางเรื่องบางประการสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรเราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อได้ยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในมาตรฐานของ พระเยซูคริสต์ได้อย่างไร อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเหมือนอย่างที่เราทำทุกๆวันพี่น้องครับตื่นขึ้นมาอธิษฐานต่อพระเจ้าอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ถามพระองค์ว่าพระองค์ทรงประสงค์ให้ดำเนินชีวิตอย่างไร จากพระธรรมของพระองค์ที่เราอ่าน แล้วเราก็จะพบว่าพระธรรมของพระองค์เปิดเผยเคล็ดลับเปิดเผยข้อคิดเปิดเผยวิธีการในการดำเนินชีวิตให้กับเราเนี่ย ทุกวัน พระองค์ทรงให้เรารู้ทุกวันว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร และในวันนี้ เรารู้ว่าอ๋อชีวิตของเราก็ถูกสร้างมาอย่างมีเป้าหมายไม่ใช่ว่าเราอ่านพระคำของพระองค์แล้วอ๋อแซมสันก็ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่ ยังไม่คลอดออกมา เขาก็ถูกเตรียมแต่จริงๆแล้วทุกคนก็ถูกเตรียมพระเจ้าถูกเตรียมพระเจ้าเตรียมเราทุกๆคน ไม่ใช่แค่บางคน เราอาจจะคิดว่าอ๋อคนนั้นถูกเตรียมมาคนนี้ถูกเตรียมมา อาจารย์ท่านนี้พระเจ้าก็เตรียมเขาผู้รับใช้ท่านนั้นพระเจ้าก็เตรียมเขา แต่เราลืมมองไปว่าชีวิตของเราเองก็ถูกเตรียมมาตั้งแต่ ยังไม่เกิดมา เราก็ถูกเตรียมมาอย่างมีเป้าหมายแต่ที่สำคัญที่สุดเราจะต้องอธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่าแล้วเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรเป้าหมายเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะไปได้อย่างไรนี่คือต้องอธิษฐานแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าจะโปรดฟังพระองค์จะตอบเหมือนอย่างกับที่พระองค์ทรงตอบมาโนอาเอเมนไหมครับเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ไม่ เป็นเหมือน พระเจ้าที่ไม่ได้ยินนะ พระเจ้าที่ได้ยินแล้วไม่ตอบไม่ใช่อย่างนั้นแต่พระองค์ทรงฟังและพระองค์ทรงตอบและพระองค์ทรงประทานให้เราได้เห็น นี่คือความจริงนะครับแต่พระธรรมของพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็นำเรา เมื่อ พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็พระองค์ทรง บอกกับมาโนอาแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือมาโนอากลับไปที่บ้านนะเตรียมแพะแล้วก็ถวายธัญบูชา ให้กับพระเจ้าเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงตอบและพระองค์ทรงรักเขาแล้วก็เตรียมชีวิตของลูกของเขาเพื่องานของพระองค์เขาก็ นมัสการพระองค์ขอบพระคุณพระองค์พี่น้องครับชีวิตของเราที่เรารู้ว่าชีวิตของเรามีจุดประสงค์อะไรมีเป้าหมายอะไรพระองค์ทรงตอบเราพระองค์เปิดเผยกับเราพระองค์ ฟังเสียงของเราพี่น้องครับเราทำอะไรเพื่อ ขอบพระคุณพระองค์ เราทำอะไรเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์นะทำอะไรเพื่อที่จะ ให้พระนามของพระองค์ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ให้เราถวายชีวิตของเรา เราไม่ต้องถวายแพะแกะเหมือนอย่างกับมาโนอาแล้วเพราะพระเยซูคริสต์ทำที่ไม้กางเขนแล้วและชีวิตของเราในพระธรรมโรมบทที่12พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าให้เราถวายชีวิตของเราเนี่ยเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสร้างเราอย่างมีเป้าหมายและพระองค์ทรงประทานวิธีการให้กับเรา เราจะต้องขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์แล้วก็มอบชีวิตของเราเนี่ยไว้ให้กับพระองค์พี่น้องครับและเมื่อเราได้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ไปตามแผนการของพระองค์แล้วพี่น้องครับ ชื่อเสียงกิตติยศไม่ใช่เป็นของเราแต่เป็นของพระเจ้าเอเมนไหมครับ นะมาโนอา ก็ถามทูตของพระเจ้าว่าท่านชื่ออะไรถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่ถ้อยคำของท่านเนี่ย สำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ให้เกียรติ นะ ทูตของพระเจ้าบอกว่าโอ้ชื่อของเราเนี่ยอัศจรรย์เกินกว่าที่จะเข้าใจได้เราไม่บอกนะพี่น้องครับ มาโนอาต้องการที่จะ ถวายเกียรติ ให้กับทูตให้กับคนคนนี้ถามชื่อ แล้วก็ถวาย เครื่องบูชาให้กับคนคนนี้แต่ทูตของพระเจ้าบอกว่าถวายให้กับพระเจ้าดีกว่า ถวายให้กับพระเจ้าเถิด เพราะว่า ทูตคนนี้ก็ทูตสวรรค์องค์นี้ก็เป็น แค่ผู้รับใช้พระเจ้า นะถวายกับพระเจ้านะครับเมื่อเราทำงานสำเร็จเกิดผล สิ่งที่เราจะต้องทำคือถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ให้ผู้คนได้ยกย่องสรรเสริญพระองค์ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ประกาศความรักของพระองค์ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่เราติดตามนั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และเป็นพระเจ้าที่ตอบคำอธิษฐานเป็นพระเจ้าที่ ช่วยทุกคนได้เอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ คุณถูกเตรียมไว้เพื่อ เป้าหมายอะไรเพื่อวัตถุประสงค์อย่างไร ตอนนี้มาถึงคำถามที่เราจะต้องถามตัวเอง ผมเองก็เมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าพอเห็นแบบนี้ก็ตั้งชื่อแล้วก็ เอามาถามตัวเองนะว่าแล้วผมเกิดมามีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์อะไรนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ขอบพระคุณพระเจ้าผมก็ไม่รู้ตอนแรกว่าชีวิตของผมเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไร แต่พระองค์ก็เตรียม ตั้งแต่ในครรภ์นั่นแหละนะแล้วก็พอโตมาเป็นขั้นเป็นตอนก็ถูกเตรียมนะงานต่างๆนะเรียนจบออกมาทำงานแต่ละอย่างแต่ละงานแต่ละงานพระองค์ก็เตรียมนะเตรียมทุกขั้นตอนเลยแล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ตัว แต่เมื่อเข้าหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าก็เลยรู้ว่าอ๋อพระองค์ทรงให้เราผ่านสถานการณ์อุบัติเหตุสุขภาพไม่ดี ได้ทำงานในบริษัทแต่ละบริษัทแล้วก็งานแต่ละด้านแต่ละอย่างนะผมก็ทำหมดนะเป็นลูกจ้างเป็นเจ้าของกิจการผมได้ทำหมดเลย เพื่อที่จะมารับใช้พระเจ้าแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์เหล่านั้นเพราะเรามีเขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกในเวลานั้นเนี่ยเหมือนกับพี่น้องสมาชิกคนทำงานทั่วๆไปก็นี่คือจุดประสงค์เป้าหมายของพระเจ้าสำหรับที่พระเจ้าให้กับผมก็คือเพื่อรับใช้พระองค์เพื่อประกาศพระนามของพระองค์ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์พี่น้องครับผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระองค์จะให้ลูกทำอย่างไรเพื่อให้เป้าหมายตอนนี้ก็เห็นวิธีการของพระองค์แล้วเราก็มี TCP เราก็มีกลุ่มมิตรภาพเราก็มีวิธีการแบบนี้เพื่องานของพระองค์เราก็ทำไปนะครับแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์ถวาย ให้ผู้คนได้สรรเสริญพระนามของพระเจ้าไปนะครับพี่น้องเราทุกคนเราต้องมาคิด ดูว่าพระเจ้าเตรียมเราตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยเพื่อเป้าหมายอะไรเพื่อจุดประสงค์อะไร นะผมเชื่อว่าพระเจ้ามีวัตถุประสงค์ในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนอย่างแน่นอนเอเมนนะครับจะเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์ได้อย่างไรพี่น้องครับอธิษฐานพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำอ่านพระคำของพระองค์ทุกๆวันแล้วเราก็จะพบวิธีการที่เราจะไปสู่เป้าหมายปลายทางของนั้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็กำลังของมนุษย์ก็จำกัดเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายนั้นได้จริงๆนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายได้อย่างไรผู้คนสเปะสปะในชีวิตผู้คนไร้เป้าหมายในชีวิตอยู่เยอะมากเลยนะครับบางคนชีวิตนี้ยกให้กับเหล้ายกให้กับการพนันยกให้กับอบายมุขไปเลย นะครับยกให้กับความแตกแยกยกให้กับความขัดเคืองกันเป็นศัตรูกันไปเลย นะซึ่งเป็นอะไรที่ เต็มไปด้วยความทุกข์ เราจะ หนุนใจคนเหล่านั้นมาใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายได้อย่างไร เราไม่สามารถไปควบคุมแล้วก็ไปสั่งไปบอกเขาได้นะ เราก็ทำด้วยตัวของเราเอง เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วเมื่อเรามีชีวิตที่ถูกต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความสุขมีความชื่นชมยินดีคนรอบข้างเหล่านั้นเขาก็จะรู้แล้วโอ้เมื่อก่อนก็สเปซสปะมีปัญหาเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมตอนนี้ชีวิตมันโอเคมันดีมันมีความสุขอ่ะอ๋อก็มีพระเยซูช่วยนะไม่มีเยซูบอกพระเยซูนำไงนะพี่น้องครับแล้วคนเหล่านั้นก็เปิดใจมาฟังเรื่องราวของพระองค์แล้วก็วันหนึ่งเขาก็จะมาอยู่ในพระองค์พระองค์ก็จะช่วยเขาให้ มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือ ข้อคิดแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตาม แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราขอพระองค์อยู่ด้วยกับเราพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะขอให้เป็นไปอย่างเป้าหมายตามเป้าหมายที่พระองค์ประสงค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณสุขที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็ ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป